ถ้าจะเทียบความคุ้มของเซตเนี้ยก็ต้องเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสายแล้วปะเพราะว่าเซตนี้คุ้มมาก ขออนุญาตแนะนำซาบีน่ารุ่นไหนที่ต้องมี และนี่คือ SABINA HAHPPY BRA New Bralette ค่ะ ปรบมือบราไร้โครงทรงสวยรูปแบบใหม่ที่ Premium กว่าเดิมแถมรุ่นเนี้ยใบเฟิร์นก็ใส่ด้วยนะแม่ เนื้อผ้าบางเบาแห้งง่ายไม่อับชื้นขอบใต้อกแบบใหม่แบบสับทอแบบลิปเพิ่มความกระชับแต่ไม่อึดอัดแน่นอน ปีกข้างสูงเก็บเนื้อข้างได้ดีไม่ปินไม่ปองสายบ่าปรับได้ตะขอสามแถวยึดเกาะแน่นเหมือนเดิม ความรัดความปังยังไม่จบเพราะฟองน้ำตัวนี้เป็นแบบ Air Flow จ้ะเพิ่มตะข่ายระบายอากาศได้ดีมาในรูปแบบ C-Lock ล็อกอกสวยเป๊ะกว่าเดิมแน่นอน แล้วเขามีนวัตกรรม Doomm Doomm Connect Pad นะตัวเนี้ยอกตุ้มจัดทรงง่ายแผ่นบาร์ไม่เลื่อนหนี แล้วตัวนี้เป็นฟรีไซส์ใส่ได้ตั้งแต่อก ยี่สิบแปดถึงสี่สิบหก นิ้วเลย ของแท้ต้องมีโลโก้ซาบีน่าแบบนี้นะจ๊ะซาบีน่าเขาเลิศตรงที่ตามทันทุกเทรนด์แฟชั่นเพราะนี่คือสีตามเทรนด์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลย สีน้ำตาลผู้ดีใส่แล้วดูไฮโซไฮโซโก้เก๋เวอร์แต่ไม่ได้ได้แค่สีน้ำตาลนะ เพราะว่าให้สีเนื้อไปอีกสองและสีดำไปอีกสองได้แบบนี้ไปทั้งหมดรวมเป็นหกตัว แต่ราคาเบาๆแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ตกตัวละแค่ สองร้อยสามสิบสอง บาทเองอะแอบกระซิบเลยนะว่าถ้าไปซื้อที่อื่นข้างนอกตามห้างตามอะไรเนี่ยเธอตัวละเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยนะอ่ะให้ดูป้ายเลย เพราะฉะนั้นใครอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์จัดไปเลยเซตนี้คุ้มๆหกตัวแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รีบทักแชทด่วนๆเลยสีฮิตแบบนี้หมดเร็วนะแม่